สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่อภิชาติฟาร์มครับ บ้านหนองหว้าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับโยกสางตีเก้าครับ สวัสดีครับสางตี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมผมสร้างตีครับอยู่บ้านหนองหว่าอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับผม
แบงค์แยกตัวครับมื่อนี้
วันนี้ไม่เปิดแบงค์อยู่สองตัวครับผม
ชุดก่อนปิดไปหมดแล้วเนาะ
ครับผมหมดคอกแล้วครับผม
ไปหาก็ได้มาซ้ำนี่แหละครับ
แมนครับมาเพราะแบงค์พอมีพี่น้องคือเก้านั่นแหละ
นี่ครับเอาตัวแรกเขารายละเอียดเลยครับ
ตัวแรกครับเป็นควายแม่สาวครับทองแรกครับ
อืม
นี่ครับ ควายสาวทองแรกส้นสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับไอ้
ทองก็พอได้ครับ
ทองครับล้านห้าแสนครับผม ทองได้หกเดือนที่เขาเจ็ดเดือนแล้วครับไอ้
เอกสารใบหลอด
เดี๋ยวเบิ้งลำตัว
ครบเนาะ
แมนครับผมเอกสาร
อุ้ยเหงาอ่างอีกแล้วครับสร้างตีมาว่าผิดหวังเนี่ยเหงาอ่าง
ครบครับผม ครับผม ครับผมไอ้นมตั้งเต้าเลยไอ้ไอ้ซุ้มไปเบิ้งทางนมเพิ่นครับ
หางเหงา อืม
นมตั้งเต้าใหญ่แล้วครับ
นมตั้งเต้าแล้วครับหางก็สวย
ครับผม
หางยาวเลื้อยลงมาจนหอดก้อยเลยครับเกือบหอดก้อยเลย
เดี๋ยวยางให้เพิ่นเบิ้งครับผม
อัตลักษณ์ควายไทยครบหนาเขาหนากระบาลเปิดกว้างครับตาเต็มแจ่มจำเขาอ่องครับถุงน่องขาวสวยๆอ่างยาว
ครับผม
ยางเลยครับ
ยางครับ
โอ้แดดบางแฮง มักแดดนี่ครับ กล้องยังสวย พูดนะครับ เบื้องด้านข้างลำเนื้อลำโตยาวเลยเหรอครับอ่าง เอายกหนาขึ้นครับนี่อยู่เด่นเพิ่นยืนสวยครับยืนเบื้องอ่าง
เป็นควายเชือดครับควายหัวเบาไปอีละถอย
อืมพูดนะครับ พูดนะ เนี่ยครับ แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดอยู่เจ็ดหมื่นห้าครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
ครับผมทอง
ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสี่สามแปดสองสี่แปดแปดหนึ่งครับผม
ต่อรองคือแต่คือเขา
ครับผมต่อรองได้ครับมีรถรับส่งส่งฟรีร้อยโลครับ
เราตัวรับส่งถึงที่ครับ
ครับผม แมนครับต่อไปได้คือบ่อยซื้อคือเก่าแหละครับตามสโลแกนครับผม
ต่อรองกันได้ทุกโตครับมีรถรับส่ง
ครับผมต่อไปบ่ต้องซื้อครับผม
นี่ครับ
ครับ
แอดไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ เฟซบุ๊ก ก็ตามที่ผมแปะไว้ให้ครับ
ครับผม
อยากมาเบิ้งอยู่คอกอยู่ฟาร์มเขาก็โทรนัดเข้ามาได้ครับ
ครับผม
แต่ว่าหันงามๆจังซี่ อย่าเพิ่งคอกนะครับต้องผู้ใดไว้ผู้นั้นใดนะครับนี่
แม่นครับ
เฝ้าเอาเฝ้ามาจำไว้ก่อนแล้วครับ
เชียงหูครับเราก็ท้องพร้อม
อ้างอีหลีครับนี่แดดกำลังออกมาครับนี่
ที่สองตัวได้มั้ยนะ
เอาเข้ามารถบังเอาเข้ามาคลิปเดียวกันรถ
เอาเอา เอาของมาแล้วนะครับเนาะ
ให้เบิ้งเงาๆรถ นี่ครับปล่อยเพิ่นกินหญ้า
เดี๋ยวเบิ้งที่เด็ดครับบัดนี้ที่เด็ดเอาอีหลาจะตื่นนะ
เป็นว่าที่เด็ดว่านั้น ครับแม่นี่กินหญ้าดีเชื่องดีครับ ท้องแล้วอ้างแล้วครับ นี่เดี๋ยวห้องเก็บภาพนิ่งที่หลัง รายละเอียดจังไหนครับสาวนี่
ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ่มพะล้านครับ
อุ้ย
ใบหลอดครบครับผม
จักเดือนครับ
ตัวนี้สิบสี่เดือนครับ
สูงเท่าไหร่ครับปลาจักร้อยยี่สิบห้าเท่าไหร่
ครับจังจังเออจังยิ้มหาครับจังโทรมาถามผมผมสิวัดให้ไหมผมก็ว่าได้วัดที่กัน
จะไป เพราะว่าเขามาแตะเศร้าย่านฝนตกครับ
แม่นครับ ก็เลยท่านได้นั่นอยู่
เบิ้งเนื้อเบิ้งโตเบิ้งเอาครับนี่เบิ้งครับเบิ้งด้านหนาครับ เอานิ่งๆครับนี่ เบิ้งครับหัวโหนกหัวโหนกค้นเขาเขากลมๆหน่อยๆครับ
เบิ้งลำคอ
หัวโหนกอัตลักษณ์ควายไทยตาแต้มแจ่มจำข้ออ่องเอิกบังเผาใหญ่ๆหนาๆสวยนะครับ
ครับบักเผาสุดสวนเลยครับตัวนี้ครับคอยังไง
ควายน้อยอยู่เลยครับนี่ เบิ้งครับ
เบิ้งตาแต้มครับขวัญเพิ่นก็งามครับ
อืม
ขวัญตาเดาะ
เอาเบื้องด้านข้างนะครับความเลือก ตัวนี้อ่างอ่าง ควายเลือกควายอ่างครับควายน้อยตัวนี้ก็ได้ปุ่นนะครับ
ยืนยืนอีหลายืน ยืนยืน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
กำลังหัดกำลังฝึกนี่ครับควายน้อยเห็นปะ หันเชื่องเขาก็จับได้บายได้ฝึกได้ครับนี่
<laughs> กำลังฝึกเพิ่นไปถอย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  เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะหย่อจะหย่อ
นี่นี่ครับ
โอ้
สวย
ครับผม
นี่ครับ สวยเลยครับสันประคอข้อประเข็งข้อหนาหนาตันตัน
ผิวมันดีครับผม
ผิวดีพร้อมสีหยังเพื่อนสีดอกเล้าวะ
สีดอกล้อครับ
นี่สวยสวยดีครับ
เดี๋ยวเบื้องด้านท้ายไปได้ กระดูกคนแง่ครับดิตัวนี้
อืม
<laughs> กระดูก
ยังครับกระดูกขาหลังมึง
ครับผมกระดูกขาเบื้องด้านท้าย
เบิ้งครับเบิ้งไทยเบิ้งหางเงาหางเพื่อน
ลูกเบิ้มพันล้านอายุสิบสี่เดือน
แบงค์เท่าไหร่ครับสาวน้อยตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ที่สี่หมื่นห้าครับผม
สี่หมื่นห้าพันครับนี่
ครับผม
ต่อรองได้คือเก่าโปรโมชั่นเฮากะส่งฟรีร้อยโล
พันธุกรรม ดีครับ ส่งฟรีร้อยโลครับ
นี่ครับโอ้งามครับควายคอกเดียวกันนี่ครับนี่ว่างหันเอาเมียนี่ออกมาตัวนี้แลน้ำก้นเลยนะ
ครับผม
ควายคอกเดียวกันครับ
ว่ามันมาค่อยหน่อยคือแพงเนี่ยมันไปตามเนื้อผ่าครับผม
ตามพันธุกรรม
<laughs> ตามพันธุกรรมครับผมแล้วก็ตัวดี
ตามพันธุกรรมครับ
ตัวดีตัวงามครับผม
อืมมันขายพันธุกรรมออกมาดีพันธุกรรม
แม่นครับ
ออกมาโตดีเรามีพันธุกรรมรับรองเพราะมันก็ได้ราคาครับ
เบื้องลำตัวเพิ่นยาวครับเป็นควายที่ลำตัวยาวแล้วคอเพิ่นเข่าคอดีครับ
โอ้ยครับเบิ้งเลย มักหัวเพิ่นหัวเพิ่นโหนกหัวหนอหัวหมอท้องหัวโหนกครับหัวโหนกมาคักเลยตัวนี้สวยครับนี่
แม่นครับ หางเพิ่นก็ดีครับเขาหางเขายังดี
ช่วงไล่หนาช่วงเอือกหมักเผา ตันเลยครับ เอาครับเว้ยครับพี่เว้ยนะ พี่น้องเขาเบิ้ง
พี่หล่ะมะ
เขามีสองตัวตัวนี้ครับในคลิปสิสั่นจังหน่อย
มีสองตัวครับมาเปิดแบง
เอา ขอเบอร์โทรก็บอกสถานที่ตั้งเขานะครับ
ครับผม ไอเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า สี่ สาม แปด สอง สี่ แปด แปด หนึ่งครับผมแล้วก็ที่อยู่อยู่บ้านหนองหว่าอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับผม ก็หันมักหรือสนใจก็มาที่คอกผมได้ครับมาอยู่ บ้านหนองหว่าเพียแล้วครับ
มาเบิ้งอยู่คอกมาอยู่เบิ้งอยู่ครับฟาร์มเขาเลยครับมาเบิ้งอยากเห็นหน้าสร้างตี
แม่นครับมาเบิ้งอยู่คอก เบิ้งให้มันเจียบใจไม่ได้
อยากเห็นหน้าสร้างตีนี่ครับจะเห็นหน้าอย่างคุยกับมาเบิ้งครับนี่
อยากอยากมาเบิ้งตัวควายกับเบิ้งมาเบิ้งให้มันเจียบใจเออจังสั้นจังซี่นะครับเฮามัก
นี่ครับ นี่ โทรนัดเขามาเบิ้งก่อนโทรนัดก่อนเด้อครับถามก่อนว่าอยู่บ่ยังบ่
ครับ
เขาจังบ่มาเสียเที่ยวครับบางที หรือถ้ามั่นใจแล้วคักแล้วเพิ่นก็รับประกันทุกอย่างแหละครับ
แม่นครับ
เรื่องรับประกันกับเพิ่นรับประกันให้ละครับ
แม่นครับ
ครับถ้าบ่อยากมาเบิ่งบ่อยากเสียเวลามากะ
คุณภาพเยอะแล้วล่ะไอ้
อืมเขากะ โทรคุยตกลงโอนมาจำกันได้พร้อมส่งกันครับ อ่าโอเคครับ ฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับมื้อนี้ขอบคุณช่างตี๋ครับ
ครับขอบคุณครับผม